ครับความพร้อมก็ตอนนี้ก็ 100% ครับ ก็มั่นใจพอสมควรครับพรุ่งนี้ก็เป็นแมตช์แรกของเราก็ต้องเก็บ3แต้มให้ได้ครับ
คิดว่าจะยิงมาเลเซียได้ไหม
ผมมั่นใจครับผมว่ายิงได้ครับ
ดูเมื่อวานมาเลเล่นแล้วเป็นไงบ้าง
เรา
ก็ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ไม่ได้ถึงกับ น่ากลัวอย่างที่ใครเขาว่ากันแต่คือก็กองหลังเขาก็ตัวใหญ่คือลูกหัวเขาดี ก็เราก็รู้เขาแล้วตอนนี้เราก็ต้อง รู้เราตอนนี้เราต้องทำไงที่เพื่อจะเจาะเขาให้ได้ครับ
จุดอ่อนมาเลย
จุดอ่อนมาเลยก็มันไม่เมื่อวานจากที่ดูก็ไม่มีอะไรครับก็ลูกหัวเขาดี ก็อยู่ที่เราว่าเราจะทำได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง
เราถูกวางให้เป็นตัวหลัก ตัวความหวังน่าจะทำประตูไปได้
ใช่
มีความรู้สึกยังไง
ก็ไม่ได้กดดันอะไรตัวส่วนตัวผมไม่ได้กดดันอะไรตั้งแต่ก่อนที่จะมาแล้วก็ ผมมั่นใจว่าผมพรุ่งนี้ผมยิงได้ครับ
ทีมนี้